มีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพริกเกลือผมน่ากินมาก กระปุกเก่าหมดพอดี วันนี้ก็เลยจะมาทำกระปุกใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำแล้วก็แจกสูตรด้วยนะ วัตถุดิบเนี่ยใช้แค่สี่ห้าอย่างเองทุกคน จะทำกินเองหรือว่าไว้ทำขายก็ได้เลย อย่างแรกเนี่ยก็เตรียมช้อนโต๊ะมาแบบนี้ก่อน เพื่อความง่ายนะครับ ใส่พริกป่นลงไป แปด ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเอาไปผัดกับน้ำมันนะ เพราะว่าจะให้พริกเนี่ยหอมขึ้น และมีสีสันที่สวยด้วย ไม่ต้องคั่วนานนะทุกคน แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะ ตากออกไม้ให้ร้อนแป๊บนึง แล้วก็จะมาใส่เกลือครับ ใส่ลงไปประมาณ เจ็ด ช้อนโต๊ะนะ ไม่เค็มแน่นอนครับ ตามด้วยผงชูรส ก็จะใส่ลงไปประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ เพื่อเพิ่มความนัว แล้วก็รสดีนะครับ ใส่ลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ อันนี้ใครไม่กินเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับทุกคน สุดท้ายก็น้ำตาลทรายครับ จะใส่เยอะหน่อยประมาณ สิบสอง ช้อนโต๊ะ ใครชอบหวานๆหน่อยเนี่ยใส่ สิบห้า ได้เลย แค่นี้ก็ได้แล้วครับทุกคน จากนั้นมาคุเลคุเลเข้ากันนะ แล้วก็ลองชิมดูก่อน ใครชอบหวานเผ็ดเค็มเนี่ยเติมลงไปเพิ่มได้เลยหืมสีสันก็คือน่ากินมาก มีใครอยากลองชิมบ้างครับ ลืมบอกว่าสูตรนี้เนี่ยได้พริกเกลือเยอะอยู่นะ เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมกระปุกใส่พริกเกลือ มีหลายคนถามกันเข้ามาว่าพริกเกลือเนี่ยอยู่ได้นานเท่าไหร่ คือผมเอาไว้เป็นเดือนก็ไม่เสียนะครับทุกคน แต่ส่วนมากก็อยู่ไม่ถึงเดือนหรอกครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบมาแย่งกินนะ <laughs> ก็ได้พริกเกลือกระปุกใหม่แล้ว ตามธรรมเนียมนะครับ เปิดชาร์จด้วยมะนาวสักลูก บอกเลยว่าแซ่บมากทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ได้กินผลไม้เปรี้ยวๆคือที่สุด อย่าลืมไปลองทำกันนะ ใครดูคลิปจบฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า